สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้า สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเอ้ย grabบอสครับผม เดี๋ยววันนี้พาไปเบิ่งบรรยากาศตอนเช้า อยู่สนามบินสุวรรณภูมินะพี่น้องมันเป็นจั่งใดโอเค let's go ไปชมกันเลย นี่เด้อพี่น้องเอ้ยบรรยากาศตอนเช้าๆครับผมตีห้าตีห้ากว่าๆตีห้าครึ่งแล้วครับ อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับผม ตอนเช้าก็สิเป็นประมาณนี้เด้อพี่น้องบรรยากาศสิวุ่นวายจักหน่อยเด้อ <laughs> ฟ้าวส่งแล้วก็ฟ้าวกลับเด้อพี่น้อง อยู่โดนบ่ได้ จอดแช่ก็บ่ได้ ตำรวจเขาให้อยู่นะ นี่แหละครับ งานที่ผมเฮ็ดอยู่ซุมื้อ รับลูกค้ามาส่งสนามบิน ส่งเสร็จ ก็ไปรับลูกค้าต่อครับ ไปรองานเด้งอยู่แถวแถวโรงแรมแถวแถวสนามบินนี่แหละพี่น้อง เป็นไงครับผม ชีวิต grabบอสอะ มันก็สุดยอดแล้วพี่น้อง โอเคครับผม บ๊ายบาย